สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม RAFT นะครับผม คลิปที่สามแล้วนะทุกคน ก็ระหว่างผมแอบฟาร์มก็ <laughs> มันมาที่นี่ได้ไงผมก็ยังไม่รู้เลย ดูดิ ผมยังวางเครื่องยังทำงานไม่ได้เลย <laughs> มาแบบโคตรงงเลย อยู่ดีก็มาถึงนี่เฉยเลย อะไรวะ <laughs> อัดแบบโคตรกระทันหันเลยครับ เออ ช่างมันแล้วกัน ไหนๆก็มาถึงละ ก่อนอื่นก็คราฟของก่อนเลยดีกว่า โอ้ยหิว ไอ้เชี่ยนกนางนิ่ง <laughs> นกนางนิ่งไงไม่ใช่นกนางนวล นิ่งไปเลย โอ้ยหิวเว้ย หิว หิวมาก นี่เงียวางให้หมดเพิ่มไปเลยฟืนอะ แล้วก็อืมอร่อยอืม อ่ะ ผมว่าอย่าเพิ่งจัดการฉลามดีกว่า ไปดูข้างบนก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่า <laughs> แม่งเลย มาแบบงงๆ ฮึบอ่า นี่น่าจะเป็น อะไรวะเนี่ย ตอนแรกมองไกลๆผมนึกว่าไอ้นี่นะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ที่ขุดเจาะน้ำมัน นี่น่าจะเป็นเสาสัญญาณปะเออ ผมคิดว่าหลายๆคนก็รู้แล้วแหละว่ามันคืออะไร แต่จริงผมก็ลืมหลายอย่างแล้วแหละว่ามันต้องวิ่งไปตรงไหนบ้างของนะ <laughs> วิ่งดูหลายๆที่ไง หวังไม่มีเลยว่า <laughs> ว่า <laughs> โอ้ยลิ้นพันหมดละ หวังว่าจะไม่มีอะไรมาแจ็คพอตนะอืมสวยจัง เอาจริงนะผมชอบแสงแดดเกมนี้มากเลยอะ มันเก็บแบบ รายละเอียดได้ดีอุ๊ยอะไรอะ โน้ตอะ <laughs> ค่อยอ่านแล้วกัน โอ้น้ำขึ้นสูงจังอะ แหม ตอนแรกนะกะจะแบบเอ้ยทำคลิปแล้วแบบโชว์ว่าเอ้ยบ้านนี่ไปถึงหน่อยแล้วเนาะแต่แบบทำไป เล่นไปเล่นมาแม่งมาโผล่ตรงนี้เฉยเลย <laughs> ไม่ได้ตั้งหลักเลยเลย โคตรกระทันหันครับ เอออ๋อนั่นคือข้างบนเฮ้ยตรงนั้นผมผมขนยังอ่ะน่าจะยังนะ อ๋อจริงด้วย <laughs> ขโมยเรือนี้ไปได้ไหมอ่ะนี่ออกไม่ได้แตก ขึ้นไปข้างบนดีกว่าฮึบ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 โคตรผิวยิ่งกว่านินจาก็ผมนี่แหละ ไม่ได้การละของเต็มขนนกไม่ใช้ เออบ้านพับ เออ เออ อ๋อใช่กินไปดิ เอามาเออนั่นแหละ สิ่งที่ต้องการ ข้างบนข้างบนต้องขึ้นข้างบน เฮ้ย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 นี่ไงนินจา <laughs> ทางขึ้นดีๆมันยังไม่ขึ้น เอ อ อย่านะเว้ย ยังไงก็ไม่ชินอยู่ดีนะ <laughs> ถ้ามาตอนกลางคืนแล้วก็ผมอาจจะต้องอยู่ยันเช้านะ กว่า ถ้าไม่เช้าเราไม่ขึ้นไง โอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยกระจกกับเหล็ก แน่นอนครับทิ้งนี้ไปเลย เราเอาเหล็กที่มันสมบูรณ์แบบมาก่อนดีกว่า จะได้ไม่ต้องไปเผา อืม อันนี้ไม่เอา เอานี้ เมนูอาหารเหรอ เฮ้ยเอามาดีกว่า เหมือนกับว่ามันจะได้ ถ้าเราทำอาหารมันน่าจะได้ ค่าอาหารได้เยอะกว่านะ เออ เอาอะไรทิ้งดีอะ ไม่นะ นกเล่นนี่แล้วว่า เฮ้ยกระจกไม่ต้องก็ได้ มันเผาได้อะ ช่างมัน อย่าโลภ ถ้าอยากโลภก็กลับที่ไปที่เรือก่อนไง เอ๊ะ ไม่เห็นยากเลย แม่งเอ้ย ไอ้นกนี่ <laughs> หน่อยแน่ อืม เก็บให้หมด เปิดแล้วก็เก็บให้หมด เออ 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 ทำกับตัวให้โล่งก่อน เออ เดี๋ยว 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 อันไหนก็ ไอ้นี่แหละ คาบหอกแม่งเลย ฮึบ เหล็ก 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 เหล็กที่สมบูรณ์ อ๋อ ไม่ได้เผาไว้ใช่ไหม ชัดเจนเลย นี่ไง ฉลามเหมือนจะตายแล้วนะ <laughs> อะไรวะ โอ้ พอต้องการใช้เหล็กนี่คือแบบ แม่งไม่มีอะ อะไรวะ สงสัยผมต้องเผาเหล็กไว้ตลอดแล้วหรอมั้ง เตรียมพร้อมไว้ก่อน จะได้มีเหล็กใช้เรื่อยๆ ของโล่งพอตัวแล้วอะ ขึ้นไปข้างบนต่อ ฮึบ อืม ฮึบ ฮึบ นี่วิถีนินจา ฮึบ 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 ความเร็ว แล้วความพลิ้วไหว ฮึบ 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 ห้องนี้ เออ เก็บให้หมด <laughs> ห้องนี้มันมีอะไรปะ อ๋อ <laughs> เป็นห้องตันๆนะนะ ฮึบฮึบ เก็บไม่ได้ อ๋อ ใช่ใช่แล้วมาทางนี้ ขึ้น ฮึบ เราก็ต้องหาทางขึ้นตรงนี้ให้ได้ ยังไงอะ ปีนี้ขึ้นได้ไหม ไม่ได้ อืม ฮึบ ฮึบ อ่ะ <laughs> เอา เมื่อกี้อุตส่าห์ได้ <laughs> ตกเฉยเลย เอาใหม่ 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 เดี๋ยวหิวน้ำแล้วนะ <laughs> ไปทางนี้ก็ได้นี่หว่า อะไรวะเหมือนเราเหมือนกูไม่ตั้งใจเล่นเลยอะไรวะ <laughs> หน่อยแน่ มันกระทันหันน่ะปรับอารมณ์ไม่ทัน <laughs> โถ่เอ้ย ฮึบอ่า เอานี้ไปได้ไหมเนี่ยเอาไปเป็นกังหันเอาไว้ปั่นไฟนะ ฮึบฮึบฮึบ ต้องขึ้นไปข้างบนเลยเหรอ อันเนี้ย ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม เปิดกรงเปิดเก๊อะไรไม่ได้เลยครับ ช่างมันไม่เป็นไร มีของภายนอกหลงเหลือไว้ให้เราก็ยังดี ฮึบฮึบ ฮึบฮึบอืมฮึบ อืมโคตรผิว ก่อนน้ำจะหมดเร็ว ฮึบฮึบฮึบ โอ้โหสวยจัง เรายึดที่นี่เป็นฐานเลยได้ไหมอ่ะไม่ต้องไปไหนแล้วอ่ะ เวลาหิวก็กินนกเอากับกินฉลามเอา <laughs> ใช้ชีวิตง่ายๆ ฮึบ โน้ต ฮะ ยูโทเปียเหรอ นั่นจะเหลือเมืองให้เราอีกเหรอเฮ้ยนี่มัน บูปริน อ๋อ ไฟคาดหัวไง โน้ต โอเค น่าจะหมดแล้วล่ะ กลับเรือดีกว่า เอ้ยแต่เหมือนข้างล่างมันจะมีอะไรเลยนะ ก่อนอื่นก็ต้องจัดการฉลามก่อนไง อือหมุนนิ่งเลย อืม ฉันนิ่งไงไม่ใช่ฉลาม ดีนะที่เตรียมพร้อมไอ้ตะขอเอาไว้ เฮ้ยไม้ มัน <laughs> เข้ามาอยู่ในอะไรในนี้เนี่ย โอ้ เยี่ยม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  มีอะไรอีกเปล่า เฮ้ยเก็บได้ป่ะอันนั้นนะ อ่ะมีโน้ตว่ะ ฮึบ ไหนว่า โอ้ยอยู่น้ำเอ้ยเอ้ย ขึ้นขึ้น ลองลองกินน้ำก่อน ไม่ได้การแล้ว เดี๋ยวตาย โอ้โหน้ำก็ไม่ได้เตรียมพร้อมเอาไว้เลย <laughs> โอ้คอแห้งคอแห้ง <laughs> โอ้ยสงสารสงสาร โอ้ไอไอไอ <laughs> คอแห้งเออต้องการน้ำคอแห้ง เอ้ยทนนิดนึง <laughs> อะไรวะผมไม่ได้เตรียมพร้อมมันนี้ไว้เหรอเนี่ย โคตรไอ้นี่เลย โคตรไม่ได้เรื่องเลย <laughs> เอ้ยกูสามารถถึงนี่แล้ว มาพลาดอันนี้ได้ไงวะ โอ้ยหิวอีกแล้วหิวหิวโอ้ของเต็ม อะไรวะเนี่ย เออย่างแม่งเลยชื่อเนื้อฉลามเนี่ย เออ โอ้ยโอ้จะตายจะตายจะตายให้ได้ เออไหนว่าอาหาร เออ โอ้ เสิร์ฟได้อย่างรวดเร็ว <laughs> คอแห้งอยากกินน้ำ <laughs> เฮ้ย เออ กินให้ กินเข้าไป ไป ลงน้ำต่อดีกว่าครับ เฮ้ย ในนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ผมคิดว่านะ อันนั้นถังขยะ <laughs> โอ้โห ดีนะที่ว่ายเข้ามา <laughs> ไม่อย่างนั้นนะเสียดายแย่เลยนะ ถ้ามารู้ทีหลังว่ามันมีของอยู่ข้างในนี่ เออ น่าจะไม่มีแล้วมั้ง ขึ้นก่อน เดี๋ยวให้ใจเบี้ยว เดี๋ยวไม่มีออกซิเจนเพียงพอ ชั้นหนึ่งหาหมดแล้วอ๋อโอ้ ของเพียบเลย ทรายครับ ต้องการทราย <laughs> ของเต็ม เออ บูปี้เรารู้ไปแล้วทิ้ง <laughs> ต้องการทราย เออ น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง น่าจะเหลือแต่สแคปมั้งในเนี้ย เอาไปสักสองอัน แล้วก็ไปดูโน้ตกันดีกว่าครับ ว่ามันให้เราไปไหนต่อ แล้วก็ เอ้ย <laughs> ทำไมชะนิ่งมัน น่ารักจัง <laughs> เวลามันอยู่นิ่งๆนะ <laughs> กำลังจะปรับทิศทางเลยแม่งเลย มาเจอนี้เองซะก่อน <sighs> ก็เนี่ย สภาพเรือผมก็อัปเดตมาประมาณนี้แล้วครับ <laughs> ก็นิดนิดหน่อยหน่อยๆอ่ะ ไม่ได้ถึงกับสวยหรูอะนะ ยัดอะไรได้ก็ยัดเข้าไปไง <laughs> นี่เผาเหล็กรอแม่งเลย สแตนบายเหล็กไว้ งั้นเราไปที่อื่นดีกว่า ฮึบ อ่า ไม่ต้องคราฟแล้วครับ อันนี้ เรามีสมอนแล้ว ไม่ต้องใช้สมอที่เราคราฟให้มันเปลืองเล่นละ เผา เผา เผาเข้าไปอะ เผา อืม โอเค เดี๋ยวผมขอจัดแจงไอ้ตรงนี้แป๊บหนึ่ง ยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> มันก็ทำแล้วแหละ แต่มันยัง ยังไม่เสร็จดีอะ <laughs> โคตรเขินเลย โอ้โถเอ้ย ไม้หมด <laughs> ไม้ไม่พอ ไม้หมดแล้ว อะไรวะ ตอนแรกมีตั้งเยอะ โถเอ้ย โอ้ย เสียงเก้าอี้ <laughs> เก้าอี้นี่แบบฝืนมาแล้ว <laughs> แล้วก็มันบอกว่ามันอยู่ใกล้เกินอ่ะ ผมต้องตั้งระยะประมาณไหนอ่ะ หรือว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ข้างบนวะ ไอเสาสัญญาณเนี่ย เฮ้ อืม ต้องลองนะ <laughs> เออ แล้วก็วางตรงนี้ด้วย โอ้กล่องไอ้ถังถังกล่องอีกละ เล่นมาตั้งสาม part เอ้ยสามคลิปแล้วยังจะเรียกว่ากล่องอีกเหรอนี่ <laughs> เออเก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ นั่นแหละ ได้มาแล้วได้ไม้มาแล้วได้ไม้มาก็คาเพิ่มอ่ะ <laughs> ไม่ได้งั้นเลย นี่ก็ไม่ได้งั้นเลยไม้ไม่พอไง เฮ้ยมาใช้ของเยอะจังเลย <laughs> เล่นคนเดียวโคตรลำบากเลย แล้วก็ นี่ไงเอา <laughs> ของเต็มไง เออ เมนยาอะไรของเต็มนี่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  <laughs> เก็บมาสิ เออ แล้วก็กินเข้าไปเนื้อฉลามนี่มันอร่อย มันอุดมสมบูรณ์ ปึ๊บ ปึ๊บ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 ครับได้ครับอืม <laughs> แม่งเอ้ย เอออ่าเสาสัญญาณนะ อยู่นี่ วางเองลืมเอง อ่ะ ใช้ได้ยัง ยังไม่ได้หรือ อ๋อนี่ไม่ได้นี่ไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวลองมาไว้ข้างบนตรงนี้ได้ปะ อ่าตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม อ่ะ อ่า ได้แล้วทุกคน อ่า โอ้โหสมบูรณ์แบบเรือผมสมบูรณ์แบบมาก <laughs> โนศิลปะไง <laughs> เอ่ออ่าใช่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 ต้องดูแท็ก จุดหมายปลายทางต่อไปของเราคือหกสองสี่สี่นะ หก ปึ๊บ สองปึ๊บ สี่ สี่ อันนี้คือของเราที่เราเพิ่งมาคือเสาสัญญาณ ตอนนี้เรากำลังโอ้กำลังมุ่งหน้าไปทางนี้พอดีเลยเว้ย อ่ะ โอเค แม่ อะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนั้นฮะ <laughs> ดูดิ ไอตอนแรกอาจจะสร้างตะข่ายนะไอตะข่ายดักของเนี่ยไม่ได้ทำสักทีเลย ไม่ใช้ของโคตรเยอะเลย ผมก็เลยแบบว่าเออเอาที่มันสำคัญสำคัญก่อนดีกว่า ไม่อย่างนั้นก็ ผมอาจจะไม่ได้ ทำตามความฝันในการเล่นเกมนี้นะ <laughs> อาจจะไม่ได้เจอหุ่นยนต์นะอาจจะเลิกเล่นก่อนเพราะว่ามันแบบ ถ้ามัวแต่แบบแต่งเรือเอ้ยแต่งแพตัวเองนะ ผมว่า <laughs> หนึ่งร้อย part ก็ยังไม่จบ <laughs> ผมก็เลยบอกว่าไอ้ช่างแม่งแล้วกันไม่สนละ เราอยากเห็นหุ่นยนต์อยากเห็นยูโทเปียไง อยากเห็นเมืองไงนี่ เฮ้ย เฮ้ยใช่ อย่าเปิดเครื่องนั้นค้างไว้ มันเปลืองแบต แม่งเอ้ย เออ เออ โอ้โห โอเค ปิด <laughs> เกือบไปแล้วไหมล่ะ เฮ้ย แวะเกาะนี้ดีกว่า นี่ แล้วก็กิน กินเข้าไป <laughs> อ่า ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ มันเข้าไม่ถึงละ เออ ไหน ฉลามอยู่ไหน เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว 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 ผมว่าผมคาไว้นี่อยู่นะ <laughs> มันหายไปไหนวะ เฮ้ย ผมว่าผมคาบหอกอันใหม่มาอยู่นะ มันหายไปไหนอ่ะ หรือผมไม่ได้คราฟเหรอ ผมอาจจะลืมนะ ปึ๊บ เชือก กระน็อตไง เชือกก็มีเยอะมาก น็อตก็เยอะมาก อืม ได้เวลาล่าฉลาม ปึ๊บ โอ้ ไหนอยู่ไหน บอกเลยครับว่าถ้าเรารู้เทคนิคในการสู้กับฉลามแล้ว ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป แทง ทิ่มแทง ทิ่มแทงไง นี่ หนึ่งหนึ่งอะไม่กลัวอยู่แล้ว แต่ถ้าสองหนึ่งอะไม่ไหว <laughs> ผมเคยเล่นอยู่นะโหมด hard อะตอนแรกมาแค่ตัวเดียวไอ้ฉลามอะ แล้วก็มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นสองใช่ไหม เล่นไปนานเข้านานเข้าแม่งมีสามเลิกเล่นเลย <laughs> ผมเล่นกับเพื่อนน่ะ เล่นโหมด hardcore เลยไง โหมด hard อะยากสุด แต่มันก็สนุกดีนะ แต่ถ้าเกิด ผมมีเพื่อนเล่นเกมนี้ด้วยแล้วก็ผมอาจจะเล่นโหมด hard นะ แต่ก็ไม่ทันละ <laughs> ไม่มีใครเล่นกับผมเลย ก็ไม่เป็นไร เล่นคนเดียวก็ได้ โหมด normal <laughs> ไหนๆเราก็มีเทคนิคในการสู้กับฉลามแล้วไง ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ปึ๊บ เราต้องเก็บดินเหนียวไปถึงไหนนะ ผมคิดว่าน่าจะพอได้แล้วมั้งดินเหนียวกับทรายนะ scrap ก็ไม่ต้องแล้วล่ะ เพราะยังไงมันก็ได้ตามไอ้นี่อยู่แล้ว ตามถัง ไม่ค่อยได้ใช้เลย scrap อะ อาจจะได้ใช้ช่วงหลังๆหรอมั้ง ไว้ให้มันถึงเวลาที่ต้องใช้ก่อน ค่อยเก็บ <laughs> จริงๆอะ scrap น่าเอามาทำไอ้นี่ได้เนาะ ทำ hook เนี่ย เอาไว้ขุดน่ะ ไม่น่าใช้เหล็กเลย โอ๊ยโอ๊ย น้ำ <laughs> ไม่มีน้ำ น้ำไม่มี ไม่เป็นไร ปึ๊บ สุดยอดไปเลยไอในน้ำไง โอเค ยังไม่หมดอีก มาดูข้างบนก่อนเผื่อจะเจอแตงโมนะ แตงโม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 เรียกว่าอะไร ฮึบโอ้ เชื่องช้าอึดอาด <laughs> เชื่องช้าน เชื่องช้านซะเหลือเกิน โอ้ <laughs> ขอแตงโมหน่อยนั่นแหละ เอ้ย แตงโมนี่ถือว่าดีนะ มันให้ค่าน้ำเราสูงมาก เออไปขุดต่อ ปึ๊บปึ๊บ ไอ้โอ้โห มาแอบอยู่นี่นี่เอง ถึงจะมีเยอะมากๆเลยนะเหล็กเนี่ย แต่ก็ต้องเก็บครับ เพราะว่ามันเอามาคราฟอาวุธได้ ของโคตรดีบอกเลย <laughs> ชะนิ่งไง ชะนิ่งไปเลย <laughs> เฮ้ย คือไปคราฟขวานก่อนดีกว่า ไม่กล้าปลูกอะไรเลยเวลาอยู่บนเรือเนี่ย เฮ้ยเวลาเวลาผมไม่ได้อยู่บนเรือเนี่ย เดี๋ยวนกแม่งมาจิกอีก นกนี่มันขี้จิกจริงๆเลย เออ ไป ไปเอาของแล้วเราก็ไปจากที่นี่ซะ เฮ้ย ศพฉลามหายไปแล้วนะ มันอาจจะเตรียมพร้อมเกิดแล้ว กำลังคลอดแล้ว เราต้องรีบหน่อยละ ปึ๊บ หายไปเอายัง <laughs> เออนี่ไงหายไปแล้วเถอะ เขินเลย มันตอกกี่ครั้งวะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ๋อตอกห้าทีต้นไม้แตกไง <laughs> เอาเป็นว่า สับปะรดผมเป็นคนไม่ชอบกินสับปะรด เอาเป็นว่าผมไม่ปลูกสับปะรดดีกว่า <laughs> ไปแล้วขอบคุณมาก ฮึบ ฮึบ ไม่ไงว่ายท่าผีเสื้อฮึบ อ่าเรียบร้อย อ๋อเราไม่ต้องปรับเลยเลยนี่หว่า โอเค ออกเดินทางได้ไปยังจุดมุ่งหมายที่เราตั้งเอาไว้ ไอ้แห้งละ ฮะ อ๋อตกใจ นิ่งนิ่งแล้วก็ เอาขวดน้ำไปรีเสิร์ชแล้วก็คราฟใหม่ไง นิ่ง ฮึบฮึบ โอเค เหลือแค่หาหนังหนังสัตว์ ขนปุกปุยไง อันนี้คือขนปุกปุยนะทุกคน เราก็จะสามารถคราฟกระเป๋าได้นะหมวก โอ้ สนับเข่า ไอหัวไหล่ กาดกันหัวไหล่ ใช่ปะวะ น่าจะใช่แหละ อันนี้คืออะไรอะ ที่ฮิวเหรอ healing heal อะไร <laughs> ช่างแม่ง เออใช่ต้องหาดิน แล้วก็อันนี้ผงอะไรอะ หาจากอะไรอะปะการังเหรอ โอ้ต้องใช้แบตเตอรี่ด้วยเหรอ อ่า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  เฮ้ยเฮ้ยทั้ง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  ฮึบอืม ไม่ให้ไปหรอกนะ มันนี่เลย อ่ะโอเค ผมคิดว่าได้เวลาละ เดี๋ยวผมก็ต้องอาจจะต้องไม่ต้องอ่านหรอกผมก็เล่นต่อนี่แหละแต่ขอฟาร์มก่อน ผมมั่นใจครับท่านผู้ชมเบื่อแน่ถ้าผมมานั่งแบบ ฮึบฮึบอย่างเงี้ยฮึบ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 ปลาปลาฮึบฮึบฮึบอย่างเงี้ย <laughs> ทำอยู่แค่เนี้ยแล้วมันก็ไม่มีอะไรไงเออเอาว่าถ้ามันมีอะไรแบบไปถึงใกล้ถึงจุดมุ่งหมายเมื่อไหร่เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะไอ้นี่นะ ทำการอัดทันทีไงแต่ตอนนี้ก็ แอบไปฟาร์มของก่อน โอเคฮะไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมติดตามกันด้วยล่ะ